ว่าไม่ เออ อ่ะไม่ตกก็เหมือนกันเลยหายไปเลย พรุ่งนี้มีไปหาแม่นะบอกเนี่ย พรุ่งนี้มีไปหาแม่นะบอกเนี่ยเร็ว บอกแม่เร็ว บอกแม่บอกบอกบอกแม่เร็ว มีค่ะ มันอยู่ร้านกาแฟมันเลยมืด อ๋อเจ้าไปเถอะ ไปเถอะ เอ้ยถึงมาเลย ฮะ เออ ดีที่ วันที่สี่บอก เออเบิ่งไปก่อน ไปเมื่อน้ำแน่เบิ่งแน่ ไปเมื่อน้ำแน่
ป้าแอนรายงานเรียบร้อยแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้ว
เอาเมื่อมื้ออื่นเอาค่อยได้เมื่อมื้ออื่น ลำโพงลำโพงอันนั้นบ่ลำโพงบ้านผู้เรือนมาเป็นเดือนพูดเป็นเดือนอะไร แล้วแล้วเอาก็เติมเติมเติมเสียงมาสิเลย
ติดเข้าไปไหม
โอ้ แล้วก็เด็กเต้นนะมันนะว่า นั่งนี่เอ้นั่นดูสั่งแล้ว นั่น เอาไหมเอาอะไรไหมบอกว่ามีเร็ว เอาเครื่องบินว่ะไม่ได้เครื่องบิน ดูมาอยู่เนี่ยนี่รู้ดิ นั่นนี่บอกว่าไปก่อน ใช่ไหม โอเคไหมบอกแม่เร็ว คุยกับเบ๊เร็ว เบ๊ เบ๊เบ๊ไปเต้นรำวงม่วนไหมบอกเนี่ย จริงๆที่ตัวเต้นดึงดึง อ้วนจะเต้นดึงดึงแล้วอ้วน เออเป็นอ้วน เออ เมื่อแต่พอสังการเมื่อมันนั่นให้มน เอาให้กำลังโค้งเขา ตรงนี้ประมาณ พรุ่งนี้ แม่พากลับพรุ่งนี้อันนี้พากลับพรุ่งนี้ อืม ตอน กับข้าวกับมือมัน มือดีกับข้าวแล้วก็มีสอง เลยนี่เออนี่ไงเสื้อ เสื้อที่บนเลยนี่นะ เออ เอาเอา เอาหมุนมาก่อน แดงเจ้า เจอทีมพวกแดงเจ้า ถ้าจะไปทีมเมาอ่ะ เสื้อเสื้อนี่หมดเลย แล้วก็จะเสื้อเสื้อ มาเรียกเสื้อเสื้อเสื้อกันนี่หมดเลย
หมอลำซิ่งหาดใหญ่อยู่บ่
หมอลำซิ่งหาดใหญ่อยู่เนี่ย เนี่ยก็เต้นหมอลำซิ่งนะ อืม เห็นเมฆไหม คิดถึง แม่แม่ มันเขาเปิดมันที่หนึ่ง ที่หนึ่งพฤษภา ที่หนึ่งพฤษภา มัน แต่คือเรียนที่ เรียน เอ๊ะเรากำลังไปค่าเซ็ตสิ่งนะ เออ มันได้พอโทรหาที่โทรหาเบสหน่อย มันบอกนะโทรหาเบสหน่อย ไป ไป ก็มีอยู่ที่ไปอยู่ที่ไหนไม่มีอยู่ที่ไหน โอ้ยอยู่กับเบสเลยไม่ไปแล้วก็ต้องมีไปอยู่กับเบส อะไรทำนี่นะ บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเบสนะบ๊ายบาย เบสหนูไปหาพี่ก่อน เบสไปหนูไปหาพี่ก่อน ก็จะไปได้มันไม่ได้ปี้ลูกไม่ได้กินเป็นลูกไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยมือ